แต่งหล่อกันเสร็จ เราก็จะเดินขึ้นถนนสายท่าเมืองเลี้ยวขวาหน้าลง ระนองธานีเลี้ยวขวาขึ้นถนนสายท่าเมือง ไปจุดประทัดเล่นกันหน้าโลสี่แยกโรงรับจำนำ สี่แยกตลาดเก่าจุดอะไรสำคัญหน้าตลาดสดเมืองระนองเราจะถึงหน้าตลาดสดเมืองระนองไม่เกิน 11 โมงเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางของขบวนแห่ ไปซื้อผลไม้หน้าตลาดนะ10 บาท 20 บาทส้มลูก2ลูก3อย่างนะสับปะรดลูกแอปเปิ้ลลูกกล้วยหวีหรือว่า ท่านที่จะไม่ตั้งผลไม้ก็ไปรอชมพวกเราเล่นประทัดกันได้ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองระนองปีนี้ประทัดนะในเนื่องในโอกาสฉลอง 150 ปีเมืองระนองนั้น เราเพิ่มประทัดอีกเป็น2 เท่าจากปีที่แล้วเพราะนั้นในวันนั้นนะครับท่านจูงลูกจูงหลานจับมือไว้แน่นๆหลุดไม้หลุดมือเดี๋ยวจะหากันไม่เจอเพราะควันประทัดมันจะตกตลาดนำสำลีไป2 ก้อนชุบน้ำอ่อนๆอุดหูไว้ถ้าไม่อยากจะให้หูแตกนะครับท่านเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะท่านในวันที่ 19 ตุลาคม พบกับพวกเราชมรมมังจงนอง22โรงพระ 419 องค์ จะลง